อย่าไปหิมกันนะส่งดังนอกกันป่องลอง ตะลาหลักสองลำลอง ตายกว่าสังความจอมเฮามีกัตตลาธรรมะนี่ก็จอมเมื่อเผียวเมืองผีถึงลีนี่ปานน่ะว่าจอมมันน่ะกำไตที่ลืมกัดอะไรไปลืมกำยนกำไทยก็หลูลาด กำมันก็หลูลาดอย่าไปลืม เมตตาเพ่งเพ่งงั้น กำเขเมตตาเพ่งเพ่งงั้นว่าจอมมาแหละ เฮาคาสาตากา มีโกโสน้ำนา เกิดมาทบมายา พุทธศาสนา กอตมะคำพลาเป็นเจ้า หลีเอาคำสั่งคำสอน ไว้ในอกในใจ เอา หังผาหังมัน เงื่องแวกันบาปเมือก เลิกเหตุการณ์ลีลี สีมโนโหเจ้า
สีมโนโหเจอ
เฮาจืนจาง
ให้จืนจาง
จังตีฮอดนี่ปาน
จงเตอดนิพพาน
อำห้างเตียว
อำห้างเทเยา
ก้นเงือหาบโคนัก
คนเงอหับโคนนัก
เผาก็ใครเป็นก้นเงือใครเป็นก้นลัดก้นแรกแรกเชงนะว่าจอมแหละก้นเงือหาบโคนัก
คนเงอหับโคนัก
ก้นหย่องเอาโคนัก
คนหย่องเอาโคนัก
ก้นลักเอาโคเหมา
คนนักเอาโคเบา
นักนักเฮออะไรเอา
นักนักเอาไรเอา
เหมาเฮออะไรแปด
เมาไรแปด
แสงเจ็ดคำเจ็ด
แสงเจ็ดคำเจ็ด
มีกามีขัน
มีกามีขัน
ก้นหมันก้นเจ็ด
คนหมานคนเจ็ด
มีกามีขัน
มีกามีขัน
โผแก๊กเมเงินแก๊กคำแก๊ก
ขึ้นแก๊กคำแก๊ก
แสงแก๊ก
แสงแก๊ก
โผเมแก๊ก
โผเมแก๊ก
ปีน้องแก๊ก
ปีน้องแก๊ก
ลูกหลานแก๊ก
ลูกหลานแก๊ก
ลูกศิษย์ตาแปแก๊ก
ลูกศิษย์ตะเปแก๊ก
หมูหมาแมวแก๊ก
หมูหมาแมวแก๊ก
อ่ำมีกาอ่ำมีขัน
อ่ำมีกาอ่ำมีขัน
ปก้นแก๊ก
พอเฮ็ดคนแก๊ก
เฮ็ดมาล็อกก๊อกแก๊ก
เน็ดมาลอกก๊อกแก๊ก
แงกกะตกงาลาย
เน็ดกับตกนาลาย
เกิดลองให้
เกิดลองให้
ใจกะงาลาย
ใจกานาลาย
ลาดความให้
ลัดความให้
ใจกะงาลาย
ใจกว่านาลาย
เหตุการณ์ให้
เหตุการณ์ให้
ลักการให้
ลักการให้
เอาการให้
เอาการให้
ลักต่อไพ่
ลักต่อไพ่
ใจกะงาลาย
ใจกานาลาย
กึดกอกกะกามันเป็น
กึดกอกกามันมันเป็น
ปานาอำไลกัดเย็น
ปานาอ่ำกาลังเย็น
ลาดความกะกามันเป็น
ลัดความกัดกามันเป็น
ปานาอำไลกัดเย็น
ปานาอ่ำไรกัดเย็น
เฮ็ดฮอตกะกามันเป็น
เฮ็ดฮอตกะกามันเป็น
กินกะกามันเป็น
กินกะกามันเป็น
นอนกะกามันเป็น
นอนกะกามันเป็น
เหล่กะกามันเป็น
เหล่กะกามันเป็น
ตึกตอกะกามันเป็น
ตึกโตกันกะกามันเป็น
เจ้ายอดเสื้อเจ้าปางป้าเจ้าปางผ้าตึกตอกะกามันเป็น
เจ้าอยู่ชื่อจังหา
ปาน้ำไหลกัดเย็น
ปานาอ่ำไรกัดเย็น
ปอเกิดลองหลี
พอเกิดลองหลี
ถึงเมืองผีนี่ปาน
เกิดลองผีนี่ปาน
เหตุการณ์
เฮ็ดการหลี
ถึงเมืองผีนิพพาน
ถึงเมืองผีนิพพาน
เอาการหลี
เอากันหลี
ถึงเมืองผีนิพพาน
ถึงเมืองผีนิพพาน
อ่ำหมออยู่อ่ำหมอเศร้า
หมออยู่หมอเศร้า
ไหลกังไหลเมาต่อโจ
ไหลกวางไหลเมาต่อโจ
อ่ำหมออยู่อ่ำหมอเศร้า
หมออยู่หมอเศร้า
ไหลกังไหลเมาต่อโจ
ไหลกวางไหลเมาต่อโจ
ป้อหมออยู่หมอเศร้า
พ่อหมออยู่หมอเศร้า
อ่ำไหลกังไหลเมา
ไหลกวางไหลเมา
เอาเฮาหอดนิพพาน
เอาเฮาหอดนิพพาน
อ่ำหมออยู่อ่ำหมอกิน
หมออยู่หมอกิน
อ่ำมีศีลอ่ำมีธรรม
มีศีล
ไตต่อไตกันพิษกวดพิษกันกูวันวัน
ไหลต่อไปพิษกันกูวัน
มันต่อมันพิษกันกูวันวัน
มันต่อมันพิษกันกูวันวัน
ไหลน้ำตาตกยำ
ให้น้ำตาตกยำ
โผเมียพี่น้องพิษกันกูวัน
พี่น้องพิษกันกูวัน
ไหลน้ำตาตกยำ
น้ำตาตกยำ
ห้ำถึงเมืองอะไร
ทำถึงเมืองนาลาย
ป้อหมออยู่หมอกิน
พ่อหมออยู่หมอกิน
มีศีลมีธรรม
มีศีลมีธรรม
ตำหอดนิพพาน
ตำหอดนิพพาน
อ่ำหมอกินอ่ำหมออยู่
หมอกินหมออยู่
อ่ำหมอหลู่อ่ำหมอตาน
หมอหลัวหมอตาน
ห้ามหอดเมืองนิพพาน
ห้ามหอดเมืองนิพพาน
ป้อหมอกินหมออยู่
พ่อหมอกินหมออยู่
หมอหลู่หมอตาน
หมอหลูหมอตาน
ในหอดนิพพานเตียว
ในหอดนิพพานเต้เย้า
อ่ำหูจักตามหูจักตัง
อำหูจักตาอำหูจักตัง
อ่ำหมอไหวอ่ำหมอวาง
อำหมอไหวอำหมอวาง
ปานาอ่ำสร้างลาง
อำนาอำสร้างลาง
ห้ามหอดเมืองนิพพาน
ห้ามหอดเมืองนิพพาน
พอหูจักตาหูจักตัง
พอหูจักตาหูจักตัง
หมอไหวหมอวาง
หมอไหวหมอวาง
ปานาสร้างลาง
ปานาสร้างลาง
เป็นตั้งหอดนิพพาน
ทางหอดนิพพาน
รอผ้าน้ำ
เพราะผ้าน้ำ
คำเจออยู่ตาเส
คำเจออยู่ตาเส
อ่ำเกและน้ำตาตก
อำเกได้น้ำตาตก
มกถึงเมืองอะไร
มกถึงเมืองลาย
ซาน้ำ
ต่อซ่าน้ำ
คำเจออยู่ตาเส
คำเจออยู่ตาเส
อ่ำเกและน้ำตาตก
อำเกได้น้ำตาตก
มกถึงเมืองอะไร
บกถึงน้ำนาลาย
โมหะน้ำ
มหาน้ำ
คำเจออยู่ตาเส
คำเจออยู่ตาเส
อ่ำเกและน้ำตาตก
อำเกได้น้ำตาตก
มกถึงเมืองอะไร
บกถึงน้ำนาลาย
มันมาหน้าน้ำ
มันมาหน้าน้ำ
ตัณหาน้ำ
ตัณหาน้ำ
คำเจออยู่ตาเส
คำเจอตาเส
อ่ำเกและน้ำตาตก
อำเกได้น้ำตาตก
มกถึงเมืองอะไร
บกถึงน้ำนาลาย
จุนแปดลอพะ
จนเป็นโลก จะเป็นการตาหน้า
จนแปดตอซา
จนเป็นโตสะ
จะเป็นการศีละ
จะเป็นการศีละ
มีเจอเมตตา
มีเจ้าเมตตา
จนแปดโมหะวิจา
จนเป็นมหาวิตา
จะเป็นการภาวนา
จะเป็นการภาวนา
สมถะ
สมถะ
วิปัสสนาในยาว
มี เยา
เอา
เอากันหน้าตั้ง
ศีลศีลเสือกังผา
เอาศีลศีลาเสือกังผา
หามุ่งภาวนา
หามุ่งภาวนา
เฮ็ดสร้างกว่า
เฮ็ดสร้างกว่า
นิพพานเงินคำ
นิพพานาเฮินคำ
สี่ก็หาม
สีก็หาม
สามก็แห่
สามก็
ก็หนึ่งแค่
แค่
สองก็อ่อนกว่า
สองก็อ่อนกว่า
เมื่อไปเท่านั้น
มือไปเท่าน้อย
หลีเฮ็ดไว้
หลีเฮ็ดไว้
การตั้งหลีในน้ำน้ำ
มันต้องหลีไว้น้ำน้ำ
เมื่อไปเจ็บใน
มือไป
หลีเฮ็ดไว้
หลีเฮ็ดไว้
การตั้งหลีในน้ำน้ำ
การตั้งหลีในน้ำน้ำ
เมื่อไปขามตุกข้าใน
มือไปขามตกใน
เมื่อไปนอนกินน้ำยาใน
น้ำยาใน
หลีเฮ็ดไว้
หลีเฮ็ดไว้
การตั้งหลีในนำน้ำ
มันตั้งหลีไว้น้ำน้ำ
เมื่อไปตายใน
เมื่อไปตายใน
หลีเฮ็ดไว้
หลีเฮ็ดไว้
การตั้งหลีในนำน้ำ
มันตั้งหลีไว้น้ำน้ำ
โอนอ
โอนอ
วันข้าวยามสิ่งสุดกว่า
วันยามเสียงสุดกว่า
จำมานามาลานาคุณตาย
จำมานา มรณะขุนตาย
วันข้าวยามอ่ำพ้นกาลา
ยามกว่าหลายหลาย
จำตั้งตายมาติ๊กติ๊กเย้านอ
จำตั้งตายมาติ๊กติ๊กเย้านอ
หลีสูเก่าหา
เยซู
ข้าเจอโจจา
ขับใจโจจา
เหตุการณ์ต่างหลีกองมู่กู้โซ
เหตุการณ์ตั้งหลีกุมุกุศล
เงื่องเวการบาปเมิก
เมื่อเวกันบัก
เลิกเหตุการณ์ลีลี
เหตุการณ์ดีลี
สีมโนโหเจอ
สีมโนโหใจ
เฮาจืนจาง
ให้จึน
จังเตหอดนิพพาน
จังเตหอดนี่ป่า
อ่ำห้างเตยาว
ทำห้างเตยาว
ก้นจะหมาบเลยหับหมากหิน
ฉันเตมาบเลยหับหมากหิน
ก้นถือศีลเลยหอดนิพพาน
ฉันถือศีลเลยหอดนี่
หักกันก็ปันตั้งกิน
หักกันต่อกัน
มีตีปิงตา
มีติ
อ่ำเพิงไผ่ซ้าย
เมืองไป
อ่ำป้ายไผ่กวา
ผมใต้ไผ่
อ่ำงาตั้งนา
ผมนาตั้งนา
ปล่อยพาตั้งหลัง
ไปนาตั้ง
มกพังปัจจุบัน
ทดฟัง
เอาสติอ่านจอม
เอาสติอ่าน
ปัจจุบันย้ำพอง
ปัจจุบัน
แต่งใจต้องแม่นเมอ
ใจต้อง
หลีจ้ามตันปอ
ดีจ้า
ชาติหล่อเอาไว้
สติหล่อเอาไว้
สั่งแข่งทอกวันนา
สิ่งแก่ทองวันตา
ตั้งขี่แหนงเจอจังลอด
ที่ในใจ
อุเบกขาตาลา ปอเป็นมาซื่อนา
ขอเป็น
เป็นเจอพันนิพพาน ว่ากันกำเหลียว
การกำเดียว
วันยามเสียงสุด
วันเขายามสิ่งสุด
ตั้งโอจลาเท่าเฮาพุทธ
ตั้งอุจราเท่าเฮา
วันเข้ายามเสียงสุด
วันเขายามสิ่งสุด
ตั้งเจ็บเป็นเฮาพุทธ
ตั้งเจ็บเป็นเฮา
วันเข้ายามเสียงสุด
วันเขายามสิ่งสุด
ตั้งขามตุกข้าเฮาพุทธ
ตั้งขันตุกข้า
วันเข้ายามเสียง
ยามสิ่งสุด
ตั้งตาย
สุด
อำลีขุดลิ้นทม
ลิขุด
งูเห่าไว้ในเจอ
ในตั้ง
กาย
ยานม
กายันมันมัน
ยานมันมัน
อวิชชา หาตั้งนิพพาน
นิพพาน
เข็น
ก็อำหูเป็น
เข็นต่อเข็นอ่ำเย็น
เข็นต่อเข็นอันเย็น
โตกัดเย็นเจอกัดเย็น
โตก็เย็นใจก็เย็น
หลอดเพเข็น
หลอดเปเข็น
เป็นตั้งนิพพาน
เป็นตั้งนิ
โตเลือดไหม
โตเลือด
เจอเลือดไหม
เจอเลือดไหม
ไหล งาลาย
ในห้องให้ก่อน
ในเหมือนงู
เฮาในเหมือน
หัว เหมือนเงิน คู่เหมือนนก ซบเล่นเหมือนหมาวาน เหมือนหมาเถิน เจอซ้ำลิง เอาสติมัดทิ้ง
สติมัดทิ้ง
จังหอดนิพพาน ขึ้นลอยขึ้นลอย อย่าให้หิบแน่
อย่าให้
ลิกสอนธรรมสอนจางจาง ให้ได้ปิงญาณเนโต หูนั้นไว้ปานา กัดกาไว้ปาหลัง เฮ็ดสังเฮ็ดแต้แต้ แจ้ห้ามกินห้ามหลู่ หูนั้นไว้ปานา กัดกาไว้ปาหลัง แก่งกำศีลธรรม แต้แต้ เฮ็ดจ้อแจ้ ห้ามหอดนิพพาน
ห้ามหอดนิพพาน
วันหนึ่งเย้าวันหนึ่งพ้นกว่า
วัน
ถ้ากะโจตั้งตาย
โตขันธากะโตตั้งตาย
คืนหนึ่งเย้าคืนหนึ่งพ้นกว่า
คืนหนึ่งเย้าคืนหนึ่งพ้นกว่า
โตขันธากะโจตั้งตาย
ขันธากะโจตั้งตาย
บงหนึ่งเย้าบงหนึ่งพ้นกว่า
บงหนึ่งเย้าบงหนึ่งพ้นกว่า
โตขันธากะโจตั้งตาย
โตขันธากะโจตั้งตาย
เลินหนึ่งเย้าเลินหนึ่งเสียงกว่า
เลินหนึ่งเย้าเลินหนึ่งเสียงกว่า
โตขันธากะจูตั้งตาย ปีหนึ่งเย้าปีหนึ่งเสียงกว่า
ปีหนึ่งเย้าปีหนึ่ง
โตขันธากว่าจูตั้งตาย
โตขันธากะจูตั้ง
ว่าหนึ่งเย้าว่าหนึ่งพ้นกว่า
หนึ่งเย้าว่าหนึ่งพ้น
โตขันธากว่าจูตั้งตาย
โต
อันนี้จะอ่ำมันอ่ำแม่
อนิจจามัน
อ่ำเจเปิงสังลาลา
เจเปิงสังลา
ทุกข้าขันเจอสังแล
ทุกข้าขันใจ
เงินเซ โตเฮาโตฮา กูวันมาเหมาถาด
โตวันมา
อนัตตา อ่ำจอมหนังอโลโตเก่าโอเบิงไล่มันยา มันเป็นสะพอตลากว่าเย้า
เป็นสะพอต
ตุกข้าในเป็นเผา
ทุกข้าในเป็น
ก็เปอว่า เจอเก่าใน มันเงือนำหนา
มันเงิน
เกิดเกิดตายตายมาเย้านำหนา เข้าตังวัฏสัมสลา
เขาตั้งวัฏ
สัจจาสีปา
สัจจาสี
จึงอ่ำแรงหันปอเฮาแก่งเฮากำ จอมศีลจอมธรรม
จอมศีล
จอมกรรมเจ้าพาลา
จอมกำเผา
เตไลทบยา
ทบ
หันเจอเฮาแรงหัน
เอาแรงหา
ยุบแลนามอ่ำไรขาตุกขี่หึงเย้า
ในขัน
แลนามปอเป็นโล เฮาอ่ำหูถังมันกึม
เอาอ่ ฮู้ทางมัน
อนัตตากองภพ
อนัตตากองโพ
โยบแลนำกังเก่า
ยกแลนำตั้งเก่า
ปอเตตายมา
พอเตตายมา
ห้องหาปอหาแม่
ห้องหาพอแม่
ปอเหลืองแผ่มีน้ำ
พอเหลืองแผ่มีน้ำ
ไปซ้ำลืมเส
พอซ้ำลืมเส
จัดจัดเย้าปันปัน
จัดจาเย่าปันปาน
เกิดมาพันคำเว้นคำโวด
เกิดมาผ่านคำเล่นคำโหด
สุมปันสิ่งขันธา
สุดปันเสียงคำทา
ตายย่อแปดกลางป่าเหี่ยวสร้างแข้ง
ตายยอดมาทางเหว
มุกปกหลับแมงกิน
บกลางไม่
เจิมเป็นลิ้นกว่าเซง
จำเป็นดินกว่าเซ
เหย่าเย่าเท่าหลังความ
อย่าเยอะ
ควาย
คนใจจอม
เปิงไหนใสสว่าง
เปิงในใส่สว่าง
วุนตั้งกลางโต
คนตั้งโต
กินโกสร้างแล
กินโกสังแล
ตื่นตกเจอหย่องยาน
ตื่นตกใจ
ยินเบอยินจาน
ยาน ยินเบอยิน
โตเนื้อ
โตเลือดโตเลือด
โตตู่โตเนา
โตตู่โตเนา
โตเข่าหนีบกีบ
โตเข้าหนีบ
โตเป่าโตลิบโตพัง
โตเป่าโตลิบโตฟัง
โตอามีกามีขัน
โตอมิกามิขัน
เฮาในตานอ
เอาในตานอ
ปอลอภาคไข่ไหล
ปอโลภะ
ตักเลือดไม่เต็มโห
ตั้งเหนือใต้เต็ม
อ่ำมีเจอลอผ้า
มีใจรอบ
อ่ำไม่ใจสาง
ไม่ใจสัง
เมื่อนาทางตีก้า
คนนาทางดีแก่
ยุบนามสังขารตลาหา
โยมนามสังขารตราหา
ซ้ำจำมา
คำจำมา
เพเท่าเพตาย
เพเท่าเพตาย
มาติกติเยานอ
มาติติเยานอ
นิพพานในจำมา
นิพพานในจำมา
ปอเฮาหา
พอเฮาหา
มีเจอหยุ่มยำสัทธา
มีเจ้าหยงยำสักตา
นิพพานในจำมา
นิพพานในจำมา
ปอเฮาหา
พอเฮาหา
มีตังขเจอวิริยะ
มีตังขจวิริยะ
นิพพานในจำมา
นิพพานในจำมา
ปอหามีสติ
พอเฮามีสติ
นิพพานในจำมา
นิพพานใน
ปอเฮาหา
พอเฮาหา
มีเจอนิมสมาธิ
วันจานิมสมาธิ
นิพพานในจำมา
นิพพานในจำมา
ปอเฮาหามีปิญญา
พอเฮามีปัญญา
อุกจานางยิงมีตีห่าง
ลูกจ๋าน้องยิ้มมีตีหา
อุจากคนใจมี
ลูกจ๋าน้องใจ
ตีปิญญา
มี
อุกจาสังขารหาน
ญา ลูกจ๋าอย่างไรฮาน
มีตีศีลศีละ
มีตีสินสีละ
มีตีเจอเมตตา
มีตีจาเมตตา
ตาหน้าลีกอบเจอ
ตาหน้าดีกอบใจ
ศีลเสือกอบสติ
สินใสกอบสติ
สมาธิมันกึม
สมาธิมันคือ
กอบจนแปด
กอบจนแปด
เจอตัณหา
ใจตัณหา
เจอกิเลสา
ใจกิเลสา
ใครกินน้ำ
ใครกินน้ำ
กินตันกิ่งก้อย
กินตันกิ่งก้อย
ใครกินน้อย
ใครกิน
กินกะโหเมมือ
กะโหเม
อ่ำดีถือตื้อ
อันดีสือทื่อ
ถ่อมกำก้นเมือกก้นหย่อง
คำคำก้นเมื่อก้นยอง
อ่ำดีเหตุกันให้การเมือก
อันดีให้กันให้กันเมือก
ป่องถึงเจ้าถึงขุน ขุนนาง
คนนาง
เมืองไต้เมืองมันเฮา
คนไทยเมืองหนาว
เมืองไทยเฮา
เมืองไทยเฮา
เจอศีลเจอมูล
ใจสิน
อ่ำไรสอนหยาบหน้า
อันได้สอนหยาบหน้า
นิพพานในจำ <coughs> นิพพานัสสะ
ปานัสสะ
ปิจโย
พิจยอ
หอตุ
โต
สา ธุ
สา
สาธุ
สา
สา ธุ คำเจ้าคูวาเนกรรมตลอดสามเยิง โกไลเปิงว่าแหละกำใจกันตัวสักขะ
ธรรม
สักเยิงเคิงในไอ้หมดจาง
โตคาจังกำบัง
คบไว้ให้ไล่ทนซ้ำทา อวนตนากำยอ ย้อนกันต่อไว้ที่ข้าที่ข้าอยู่โกจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังปาลัง ก็ได้หยาดน้ำไปเป็นน้องมันเป็นน้องมันได้ถ่อมก้ามมาใต้ไปถ่อมก้ามได้ไหนไทยพิษไทยต่อไทยพิษกันมันต่อมันพิษกันไว้ มาเมตตาเพียเมืองไทยก็ไทยก็ไปมาอยู่เมืองไทยนำหนา จะหือเมตตาเพ่งเพ่งกันนะขึ้นปอกมาอยู่เมืองไทยเขาจ่อเหลือในไหลตบเมืองไทยก็จองก็ไปอยู่ได้แล้วอยู่ที่นั่นน่ะ เสียงมันแล้วก็เฮอเมืองนั่นนั่นล่ะก็ในว่ากำมันนี่หนึ่งกุลกำมัน กำมันมันหลำลองอย่าไปว่าวจีกรรมมาเขอกรรมมาน้อยกรรมกรรมเป็นหมดเหมือนมันเลยนะ กรรมกรรม กู้สู่กรรมกู้สู่กรรมนั่นหลุดต้องไว้ จอยกันว่าเหตุปัจจยสามหอบ เหตุปัจจย อาลัมมานาปัจจย อธิปติปัจจย อานันตลาปัจจยสมานันตลาปัจจยสหจาตาปัจจย อัญญามัญญาปัจจย นิสายาปัจจยอุปานิสายาปัจจย ปุเรจาตาปัจจย ปัสสะจาตาปัจจย อาเสวนาปัจจย กามปัจจยวิปากปัจจยอาหาราปัจจยอินทรียปัจจยสานะ
ปัจจย
มัคคาปัจจยสัมปยุตตาปัจจย วิปยุตตาปัจจย อัตถิปัจจย นัตถิปัจจย วิกตาปัจจยอวิกตาปัจจย หติเหตุปัจจย อาลัมมานาปัจจย อธิปติปัจจย อนันตลาปัจจย ธัมมนันตลาปัจจยสหจาตาปัจจย อัญญมัญญาปัจจย นิสายปัจจยอุปานิสายปัจจย ปุเรจาตาปัจจยปัสสะจาตาปัจจยอาเตวานาปัจจยกามปัจจย วิปากปัจจยอาหาราปัจจยอินทรียปัจจยสานะปัจจยมัคคาปัจจยสัมปยุตตาปัจจย วิปยุตตาปัจจยอาทิปัจจ ทิปัจจโย วิกา ปัจจโย อวิกตปัจจโย โหติ เหตุปัจจโย ปฏิปัจจโย อนันตละปัจจโย ธรรมานันตละ จตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิจจยปัจจโย อุปานิสยปัจจโย ปุริยตา ตาปัจ ปัจจโย มา
ปัจจโย
วิปากปัจจโย อาหาร ปัจจโย อินทรียปัจจโย สานาปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิกตปัจจโย อวิกตปัจจโย ติ อนันตจักกวาลา ယေသသလႄႈ ၽႂ်မီးၼမ်ႉယၢတ်ႇၵေႃႈယၢတ်ႇဢႃႈ တႆးယေသူဝ်းသူဝ်း ယၢတ်ႇၼမ်ႉ မၢၼ်ႈဝႃႈ ယေသသဝႃႈ တင်းတႆးတင်းမၢၼ်ႈ တင်းၽႃႇ ၵူႈၽႃႇသႃႇ ယႃႇၽိတ်းယႃႇမေႃးၵၼ် ပူၼ်ႉပၢပ်ႇပူၼ်ႉၵမ်ပူၼ်ႉဝဵၼ်း။ พระนเรศวร ၵေႃႈတိုၵ်းၽႅဝ်မိူင်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ ပူၼ်ႉပၢပ်ႇပူၼ်ႉတူတ်ႈ တၢင်းမိူဝ်ႈသၢင်ႈတတ်း พระนเรศวร မိူင်းႁၢင်ဢႃႈ ႁႂ်ႈၵတ်းႁႂ်ႈယဵၼ် မႄႈလူင်ထမ်းၶဝ် မႄႈဢွႆႈလုၵ်ႈလႅင်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း ပဵၼ်ၸဝ်ႈတႃႇၼၸွမ်း ၵဝႃႇတူဝ်ႇ ၽေးယွၼ်းၶေႃးတိင်ႇ ယိင်ႈယႃႇပႃႇသိင်ႇ တေႃးတေႃးၶေႃးတိင်ႇ ယိင်ႈယႃႇပႃႇသိင်ႇ သေယႅင်ႇၶေႃးတိင်ႇ ယိင်ႈယႃႇပႃႇသိင်ႇ ၼလူင်သေဝၼ်း ဢေႇသၼ်ႇၸပႃႇသိင်ႇ ဢၼၼ်ႇတၸၵ်ႉၵဝႃႇလႃႇ ပျေႃႇလႄႈ ပမႃႇသၵႃႇ ပျေႃႇလႄႈ မဵတ်ႉတႃႇပေႃး ယွၼ်းၶေႃးတိင်ႇ ယိင်ႈယႃႇပႃႇသိင်ႇ သေယႅင်ႇၶေႃးတိင်ႇ ယႃႇပႃႇသိင်ႇ ၼလူင်သေဝၼ်း ဢေႇသၼ်ႇၸပႃႇသိင်ႇ ၵု မျႃး တေႃး မူႇၸႃႇပႃႇၵုင်ႇၼေႃး တႃႇထု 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 ၵုတူဝ်ႇ ဢမျႃး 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 ယူႇတေႃး မူႇၸႃႇပႃႇၵုင်ႇၼေႃး တႃႇထု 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 ၵုတူဝ်ႇ ဢမျႃး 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 ယူႇတေႃး မူႇၸႃႇပႃႇၵုင်ႇၼေႃး တႃႇထု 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 ပႃႇၽယႃး ပုတ်ႉထတႃႇတၼင်ႇ ၸီႇလင်ႇ တိတတု ပုတ်ႉထၼင်ႇ ၸီႇ จิรัง ติฏฐตุ พุทธศาสนัง จิรัง ติฏฐตุ สาธุ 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 ปาพยา မၢၼ်ႈၵေႃႈတၢႆၵိူတ်ႇပဵၼ်မၢၼ်ႈတိၵ်းတိၵ်း၊ တႆးၵိူတ်ႇပဵၼ်တႆး၊ မူႇသိူဝ်းဢိၵ်ႇၵႂႃႇမူႇသိူဝ်း ၵိူတ်ႇပဵၼ်ဢိၵ်ႇၵႂႃႇမူႇသိူဝ်း သူတိၵ်းတိၵ်း။ ၶႄႇၵေႃႈပဵၼ်ၶႄႇ၊ ၵလႃးၵိူတ်ႇပဵၼ်ၵလႃး၊ ပူႇထၢၼ်ႇၵိူတ်ႇပဵၼ်ပူႇထၢၼ်ႇ ႁွတ်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇသဵင်ႈသဵင်ႈၼႃႇ။ ထွမ်ႇၵႂၢမ်းၵူႈၵေႃႉ ၵႃႈၼႆႉဝႃႈၵႂၢမ်းၶႄႇ ၽႅဝ်ဝိမႆႈၶႄႇ ႁဝ်းတေမိူဝ်းမိူင်းပူႇထၢၼ်ႇ ဝၼ်းထီႉ 19 ၼႆႉ သႃႇထုၸွမ်းႁဝ်းၼႃႇ။ ၼမေႃး တႆႈသိူဝ်ႈမႂ်ႇမႃး ပူၺ်ၵဵဝ်ႇၶေႃးၵဵဝ်ႇလၢင် မႂ်ႇဢႃႈ မႂ်ႇၶမ်းဢႃႈ တႆးလႅင်ၵႂၢမ်း ၵူၼ်းသိူဝ်းဢိမ်ႇၽူႈသၢၵ်ႈ ၼမေႃး တႆႈသိူဝ်းတႆႈပူၺ် ၸွႆႈၵၼ်သူတ်ႇဢႃႈ แม่กมลเทพ แม่นกช่วยสวดคาถาแม่กวนอิมหน่อย ၽူႈသၢၵ်ႈ ၼမေႃးႁူၵ်း ၼမေႃးႁူပ်ႉ ၼမေႃးၸဵင်ႇ ၼမေႃးၵဵဝ်ႇၶေႃးၵဵဝ်ႇလၢင် ၵူၼ်းသိူဝ်းဢိမ်ႇၽူႈသၢၵ်ႈ ထၢင်ႇၸေႇတေႃႇ ဢွမ်ၵျႃႇလေႃးဝတေႃး ၵျႃႇၶေႃးဝတေႃး လေႃးၵျႃႇဝတေႃး လေႃးၵျႃႇဝတေႃး သမ်ႇၽေႃး တႅင်လေႃးသဵင် တေလေႃးသဵင် ၼွင်ႉလီလၢင် လၢင်လီသဵင် ၸႅၵ်ႇသႅၵ်ႇ ၸႂ်ယင်းဝႆႉဝႆႉတိူင်း ၼမေႃး မေႃး ဢေႃး ပေႃးယႃႇ ပေႃးလေႃးပိၵ်ႉ သူၺ်ႇသိဝ်ႇ သူၺ်ႇငၢင်ႇ ပေႃးငၢႆး တႆႈပုၺ် သိမ်ႇထေႃးလေႃးၼီႇၸိဝ်ႇ သူၺ်ႇသိဝ်ႇ သူၺ်ႇငၢင်ႇ ပေႃးငၢႆး တႆႈပုၺ် သိမ်ႇထေႃးလေႃးၼီႇၸိဝ်ႇ ပိုင်ႈသိူဝ်း ဢေႃးၼီႇထေႃးယူႇလႆႈ ပိုင်ႈသိူဝ်း ဢေႃးၼီႇထေႃးယူႇလႆႈ ပိုင်ႈသိူဝ်း ဢေႃးၼီႇထေႃးယူႇလႆႈ ၼမေႃး သၸ်ႉၸမေႃးၼီႇၾေႃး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  ၼမေႃး ဢေႃးမိထေႃးၾေႃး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  ဢွမ် มีทอฟอ มีทอฟอมีทอฟอ มีทอฟอ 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 นะโมกวนเสืออิมผู้สักนะโมกวนเสืออิมผู้สักนะโมกวนเสืออิมผู้ สักโอมมานีเปมีโฮมโอมมานีเปมีโฮมโอมมานีเปมีหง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 โอมมานีเปมีโอมโอมอาเลปาจานาติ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 โอมมุนีมุนีมหามุนีสัจจมุนีสวาหะโอม มุนีมหามุนีสัจจมุนีสวาหะโอมมุนีมุนีมหามุนีสัจจมุนีสวาหะ 善在善在，祝福普光普照功德无量，身体健康，万事如意，平平安安，顺顺利利，公司发财发财，到天堂到นิพพานนะโมมีทอฟอ การเสตาจาตายเกิดเป็นเขเป็นหอสุติติหอดนิพพานสิกรรมเลยตา เมตตากันได้นะ กันได้ กันต่อลบว่าสับปังลบแทงหอบสับปังอาปาลาทังคา พันเต มายากาตัง
สา นา นุโมติตาปัง
กาตังปุญญังมายังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตา มีวันตามีพันเต เมื่อตันมันเหมือนในเป็นวันเหี่ยววันหลงวันหลงวันหางเป็นวันทอดวันแม่พ่อแม่สาธุเมือง เมืองลาวเมืองมันเมืองเขเมืองกะลากูภาษาอ่อนกันมาชอบมันมาหน้ากะละวันนับย้ำตามตีพลาเมตตลาเมตสังกาเมตพ่อแม่เมตสาสมาตุนคู่สั่งสอนตลาพ่อแม่สาสมายาวาเลยพิษพ้นเปลี่ยนแมนกว่ากายกรรมสัมปาวจีกรรมสีปามโนกรรมสัมปาตุเจริญเครื่องเมือกลำหลังอำจางอำเจ็ดอเป็ดเสียนเมียวจะในก็เฮาเจ้าปวุ้นจุ่มสังขาตั้งเสียงพ้นว่างพังปล่อยปันเสียงเสียงในตัวกาวันตาเมื่อนาตูจินจังมดสลีเจอจินจังมดสลี อันในตกกวันตาเมื่อนาลีดีสอนต้นสีเก่ามังมุนต้นเต้าไม่มีหลีเป็นกันเห็นเสื้อสาเป็นมังกลาลีมังกลาเมียดขึ้นเหย่าเมื่อสูงมีเงินมีคำมีศีลมีธรรมตำหอดเวียงคำหมานี่ปั่นกระโจไปหอดเวียงคำหมานี่ปั่นตึกจุงซานเกิดเกิดตายตายลองลองไหลไหลอยู่ในโลกาสามปังหนในก็เลยเกิดว่ามายาศาสนาพระเป็นเจ้ากูจัดกูปาเนเป็นยิ่งอาสานีใจอาสนีเป็นมุนเจ้าบุญจ้างอาสนีสร้างปารมีลีกว่าลีกว่ากูจัดกูภาวะมีตานาปารมีศีลาปารมีเนคขมาปารมีปัญญาปารมีวิริยะปารมีขันติปารมีสัจจะปารมีอธิฐานะปารมีเมตตาปารมีโอเปกขาปารมี30จุกิตังมีปิยันตังผ่านเลปาเลกังไก่ไก่มือไข่พระโตรถซ้อมมโนเสจินปังกระโจปารมีเฮาเจ้าข้าไปเพ่จงทนในเลยมนจอมตาหน้าศีลาจากะปิญญาวิริยะหิริโอตปะจังจินเข้าจางง่ายมากันคมปวะปรมีเฮาเจ้าข้าเพียว่าจงทนยาวเลยมนจอมคนเนตเจตันเข้าวาจาจากาเลยจับจอมหอมไปเฮลุงกงหมังสร้างพอต่อตัดลัดเนือจอมหัวนิปานหอดถึงมากยันพยันอมันตีเต็งเวียงเสียงเวียงคำสวนหมากหาคำติกัดเยียนกูก็กูกนกูขุนกูนางกูเจ้ากูปาสกรรมเลยตานอนิปันนาสาพิจโยโห ตุสาธุสาธุสาธุ กลับพระอีกรอบหนึ่งอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบขอพรให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ เจ้าลูก มึงปูว่าเลยสมเมตตาไว้ว่าง ผมมักมัน